การ AO Service ของผมนะครับในวันนี้ก็คือเนืองแน่นเหมือนเดิมเหมือนทุกวันเลยนะครับผมวันเสาร์นี่คือเต็มล้นเลยหน้าลงหน้าร้านคือล้นเลย ผมจะบอกว่าในการทำงานของ AO Service นะครับไม่ต้องห่วงเลยมีความเรียบร้อย 100% ครับผมมาดูเลยคันนี้นะ อันนี้คือแบตเสียนะครับผมแล้วนี่ทำอะไรบ้างนะครับ
ถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วก็เปลี่ยนลูกลอย
ถ่ายน้ำมันเกียร์เปลี่ยนลูกลอยนะครับผมจบแล้วเดี๋ยวช่างต้นกำลังจะเอาออกไปแล้วนะ ช่างเจดบิ๊กเอ็ม
จะมาตั้งศูนย์แต่ว่าช่วงล่างรั่ว
ช่วงล่างโอเคช่วงล่างหลวมนะครับเคสนี้เดี๋ยวเช็คช่วงล่างให้คุณลูกค้านะ แล้วก็นี่ อันนี้ ผมจะให้ดูอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเป็นอย่างงี้ restore เต็มระบบเลยนะครับ Big M คันเมื่อกี้นี้ก็ restore เต็มระบบนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้าก่อนนะนน Big M คันโน้นกล้องให้ดูหน่อย นี่เดี๋ยวจะไปส่งคุณลูกค้าคุณแม่คุณลูกนะครับผมแล้วก็นำรถกลับมาทำช่วงล่างโลช่วงล่างให้คุณลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลย Honda Accord นี้ก็คือฝาสูบมาแล้วผมจะเร่งประกอบให้เย็นนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ D-Max เนี่ย เดี๋ยววันจันทร์เนี้ยคุณลูกค้าจะมารับเครื่องแล้วผมติดเครื่องแล้วเครื่องตอนนี้ติดแล้วแต่ว่ากล่องคุณลูกค้าเนี่ยติด EMO นะครับผมต้องเอากล่องที่ไม่มี EMO คือระบบรีโมทของรถนะครับ ไปตู้ทึบแค่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว overhaul เต็มระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็แคมรี่ผมจะให้ดูแคมรี่ เนี่ย คือเครื่องพังเปลี่ยนท่อนตรงผมจัดการให้ท่อนตรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเนียนแน่นอนเนี่ยเอาเครื่องลงแล้วเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้กิฟเลยให้เหมือนเครื่องใหม่ๆเลยนะครับผม มาดูต่อ อันนี้เป็นอะไรทั้งเจ็ด
น้ำมันเครื่องน้ำยาหม้อน้ำ
น้ำมันเครื่อง น้ำมันถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำยาหม้อน้ำใครที่จะถ่ายของเหลวเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมอันนี้คือคันไหนเนี่ย
คันพี่เกมเมื่อกี้
อ๋อบิ๊กเอ็มเมื่อกี้รายการซ่อมใช่ไหม15,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็นี่ อันนี้ก็คือ restore เต็มระบบนะครับผมโช้คหน้าหลังและช่วงล่างครบเซตเลยนี่จะเห็นได้ว่าเป็นแบบนี้เลยลูกหมากเราใช้เป็นของตอง5ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วก็รีวิวให้ดูอีกทีนึงว่าช่วงล่างเต็มระบบมีอะไรบ้างรวมถึงของเหลวด้วยนะครับเคสนี้เดี๋ยวเก็บขยะพี่หน่อยนะ มาข้างนอก ข้างนอกนี่คือแน่นแน่นมาก ข้างนอกโซนเนี่ยนะครับผมโซนที่2และโซนที่3ของผมเนี่ย ที่ผมกำลังจะทำโดมเพิ่มไปอีกเนี่ยนะ ผมจะทำไว้ overhaul เครื่องตามคิวเพราะว่าผมต้องส่งรถทุกวันเนี่ยอย่างคันนี้ ก็ยกขึ้นแล้วฟอนเทียยกขึ้นแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวประกอบฟอร์จูเนอร์ยกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมวีโก้ก็กำลังรื้ออยู่ มาดู เนี่ย ในการทำงานของ AO Service ของผมก็จะเป็นเงี้ยอย่างเกียร์ลูกค้าที่มาแบบน้ำมันนองๆสกปรกผมก็จะปัดให้เงากริบเลย เป็นแบบนี้เลยดูการทำงานของพวกเรา 100% แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วรถของคุณลูกค้า ที่เราทำเสร็จเราก็จะเอามาล้างทำความสะอาด รอบตัวรถให้ด้วยนะครับผมนี่แบบนี้เลย ในส่วนของแพเราจะเอามาพ่นสีเก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้าแบบนี้ 100% อยู่แล้วแน่อันนี้คือเครื่อง City นะครับ City ZX เนี่ยเราก็จะทำความสะอาดก่อนที่เราจะเอาขึ้นประกอบนะครับผมนี่เป็นแบบนี้ 100% อันนี้คือเครื่องวีโก้เครื่องวีโก้ที่เอาลงไว้ เฟรม เสื้อสูบอยู่ไหนอ่ะ นี่อันนี้คือเสื้อสูบเดี๋ยวเราจะลื้อนะครับผม เดี๋ยวเราจะลื้อแล้วดูว่าอาการเครื่องตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวแจ้งคุณลูกค้าอีกทีมาดูข้างใน ในการทำงานของ AO Service ของผมเป็นระบบ 100% อันนี้คือ Overhaul Overhaul เต็มระบบนะอันนี้ก็ Overhaul เต็มระบบจบแน่นอน ดูรถที่มารอ Overhaul ผม คือเนี่ยคือแน่นลูดไปเลยนะครับไปจนถึงโซนที่3เลยนี่รถคุณลุงจากชลบุรี ถ่ายน้ำยาหล่อเย็นแล้วตอนแรกผมใส่น้ำเปล่าเพราะว่าเราจะฟรีเครื่องติดเครื่องเพื่อดูนะครับผมเครื่องนิ่งกิ๊บ 100% บอกเลย ใครที่อยากจะเอารถมาฝากไว้กับผมนะเอามาไว้ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะ AO Service ของผมทำงานกันแบบนี้ด้วยความเรียบร้อยแน่นอนครับ AO Service ซื่อสัตย์จริงใจแจ้งตรงจุดครับขอบคุณครับ